หงส์แดงจ่อฉลองแชมป์ยิ่งใหญ่ สื่อคาดวันแห่โทรฟี่สะท้านเมือง เดอะค็อปนับถอยหลัง ลิเวอร์พูลจ่อคว้าแชมป์สมัย 20 เตรียมฉลองชัยสุดอลังการ เหล่าสาวก เดอะค็อปทั่วโลกเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อ หงส์แดง ลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะยืนยันการคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 20 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยหลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2025 หงส์แดง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านที่สนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ ไก่เดือยทอง ทอตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 34 ของฤดูกาล ผลการแข่งขันปรากฏว่าลิเวอร์พูลไม่พลาดท่าพวกเขาเอาชนะทอตแนมฮอตสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 4-2 โอกาสในการคว้าแชมป์ก็ยิ่งสดใส และล่าสุดเอ็กเพรสสื่อดังของอังกฤษได้รายงานข่าวที่จุดประกายความหวังให้กับแฟนบอล หงส์แดง ทั่วโลกโดยคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สโมสรลิเวอร์พูลจะจัดขบวนแห่ฉลองแชมป์อันยิ่งใหญ่ไประอบเมืองในวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนี้ หรือเพียงหนึ่งวันหลังจากที่ทีมลงเล่นนัดสุดท้ายของฤดูกาลกับคริสตัลพาเลซในวันเสาร์ที่ 26 เมษายน อย่างไรก็ตามทางสโมสรยังไม่ได้มีการประกาศกำหนดการอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้แต่อย่างใด แต่เป็นที่เชื่อกันว่าหาก หงส์แดง คว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่แฟนบอลลิเวอร์พูลนับล้านคนจะพร้อมใจกันออกมาเฉลิมฉลองกันอย่างมืดฟ้ามัวดินโดยอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่จะนำบรรดานักเตะฮีโร่ขึ้นรถบัสเปิดประทุนเคลื่อนขบวนไปรอบเมืองเพื่อร่วมฉลองแชมป์สมัยที่ 20 อันแสนพิเศษนี้กับแฟนบอลที่รักและศรัทธาในทีมอย่างเหนียวแน่น การแห่แชมป์ครั้งนี้ถูกคาดหมายว่าจะมีความหมายพิเศษยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เนื่องจากทั้งสโมสรและแฟนบอลต่างอัดอั้นกับการช่วยฉลองแชมป์ร่วมกันเมื่อปี 2020 อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้การฉลองต้องเป็นไปอย่างเงียบเหงา สำหรับสถานการณ์ล่าสุดในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหงส์แดง ลิเวอร์พูลยังคงนำหน้าอาร์เซนอลทีมอันดับ 2 อยู่ถึง 12 คะแนน โดยลงเล่นไปแล้ว 35 นัด ซึ่งมากกว่าอาร์เซนอลอยู่ 1 นัดนั่นหมายความว่าแชมป์สมัยที่ 20 ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว แฟนบอล เดอะค็อปทั่วโลกเตรียมตัวฉลองกันได้เลย